สวัสดีครับ พบกับผมคะนังน้อยนะครับ แนะนำตัวนิดนึงนะฮะ บ้านเกิดอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่ ไทยแล้วก็ได้ไปเติบโตอยู่ที่นราธิวาสเทือกเขาบูโดนะฮะ แล้วก็ได้มาศึกษาอยู่ที่กรุงเทพ มีผู้ใหญ่ท่านใจดีอุปการะให้มาเป็นนักศึกษา วิชาช่างยนต์ตอนนี้นะครับปัจจุบันนะฮะ คะนังน้อยเนี่ย ได้มาทำงานเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่นิสสัน เอส เค ชัวสาขาบางบัวทองนะครับช่วงนี้คะนังไม่ได้เป่าลูกดอกนะฮะถ้าใครอยากเรียนอยากเป่าลูกดอกนะฮะไปล่าเหยื่อล่าสัตว์ที่ เทือกเขาอยู่ในป่านะครับผมยินดีรับสอนนะฮะเป่าลูกดอกว่ามันเป็นยังไงการล่าเป็นยังไงนะฮะ แล้ววันนี้ที่ผมมาแนะนำตัวเนี่ยเพื่อจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะ กดกระดิ่งกดหัวใจ กดแชร์กดตะไคร้ให้คะนังด้วยนะฮะ คะนังจะมีคลิปดีๆมาฝาก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม